นี่ครับพี่น้องความสำเร็จของผู้ชายคนนี้ครับ
ให้ผมซิมมาก่อนผมลองไข่หลังเลยครับพี่น้อง
ให้หลังมา โอ้พี่น้อง
คูณสองรถพี่น้อง
สวัสดีครับลุงวันนะครับจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง โต้ลมหนาวครับไปเลาะหาเที่ยวแถวจังหวัดมุกดาหารครับมื้อนี้ ไปเล่งไปที่อำเภอคำชะอีครับเป็นบ้านของน้องชายคนหนึ่งที่ทำยูทูบเบอร์เนี่ยครับ เฮ็ดหยังกินน้อน้อง
ซอยจุครับลุง
ซอยจุอ่ะ
โอ้สวัสดีครับ
<laughs> เอามาเที่ยวบ้านบ่าวแดงครับ
<laughs> วันเดียว
นี
บ้านว่าแด่งซอยจุครับพี่น้อง ดีใจมันนี่ไอ้ลุงอ้วนเพิ่นมาเล่นน้ำนะครับผมก็เลย จัดเมนูซอยจุนะครับผมแซ่บๆสู่ลุงอ้วนกิน
นี่ครับพี่น้องความสำเร็จของผู้ชายคนนี้ครับ บ่าวแดงแซ่บนัว ว้าว โอ้สุดยอดพี่น้อง อ๋ออ๋อ
จุขาลายนะครับลุง
จุกขาลายเนาะโอ้
ของแท้เบิ่งเนื้อครับ
ยพี่น้อง
เบิ่งลายเนื้อสวยๆงามๆเลยครับ
อ่ะ
พอปานลายไอ้ไทยสวยๆงามๆหมดเลยเนี่ย
<laughs> เอ้ยยังน้อง
โอ้ยเอาไปพักครับลุง
เอาไปพักนี่พี่น้อง
ไปพัก
สดสดเลย
สดๆวิธีการเอาพักนี่ก็ต้องมีสูตรนำนะครับ
ฮะ
มีสูตรเด้
สูตรบ่
เนี่ย
นี่ไง
เวลาเพิ่นเอาเนี่ยเพิ่นสิโบเด็ดนะครับลุงเนี่ยเพิ่นสิเอาตัวไอ้อันสุดท้ายเนี่ย
บ่
แล้วเพิ่นสิลิลงครับเขาเรียกลิในบ้านผมหรือว่าซอยลงอะไรครับเนี่ย
โอ้ลิ ลิลงสิเนาะ
ครับแล้วค่อยปึกออก ถ้าบางคนเอาบ่เป็นเพิ่นสิเฮ็ดจังซี่ครับ มาเพิ่นก็มาปุ๊บเพิ่นก็สิเด็ดนี่โลดนี่เห็นบ่ครับผิดวิธีได้ครับ
โอ้ ผิดวิธี
ผู้เฒ่าโบราณแถวบ้านเพิ่นว่าให้ลิเอาเพิ่นว่าครับเนี่ยลิแบบนี้ครับ
ให้ลิเอา
แล้วก็ตัดคืนเพิ่นว่า
อ่านี่พี่น้อง
สูตรสูตร
บ่าวแดง
เป็นสูตรครับ
เปิดแนะนำ ก้อยก้อยมาเลย <laughs> เอาพี่น้องเป็นทักทายครับ เอาพี่น้องนี่แหละองค์บ่าวแดงสดๆเลยวันนี้
เฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้ นะ เดี๋ยวไปเอาผักอันนั้นผักผักหอมมาเลยครับเอาผักหอมต่อครับพี่น้อง
เออ ผักหอมต่ออ่ะพี่น้องเข้า ตามไป อ่าพี่น้องนี่มาสวนครัว
เอาผักหอมครับ
ของน้องบ่าวแดงนี่นี่ครับ
เนี่ยผักหอมลง
ผักหอม
ครับ
หอมป้อมมันบ่
หอมป้อมนี่ งามงามครับ
นี่พี่น้องโอ้คืองาม
นี่นะ
เนาะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
แม่เพิ่นปลูกเองครับ
สดๆครับกับบ่าวแดง
สดๆอันนี้กับผักนี้กับผักกาดนี่
กาดเนาะ
อันนี้เอาไปกินกับก้อยกับลาบนี่ครับนี่
โอ้
ผักกาดที่ยินบ้านเฮานี่ครับ ปลอดสาร
ปลอดสารเนาะ
พิษบ่มีสารเคมีครับ
ว้าว
ผักหอมก็มี นี่ผักกาดนี่ครับลงไปกับ
ต้นผักหวานพี่น้อง
แม่เพิ่นใส่ปุ๋ย ของงามงาม
งามคักเนาะ
นี่ครับ เอาไปกินครับก้อยครับลาบ
เอาละครับนี่ ผู้ชายคนนี้บางคนก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงครับเฮ็ดกับข้าวแต่ละเฮ็ดกับข้าวแต่ละคลิปนี่
สุดๆครับ
เอ่อความยากความง่ายเนาะ นี่ครับ
อยู่แบบบ้านๆต้นผักหวานก็มีนี่นะครับ
แบบบ้านๆนี่ เนี่ยต้นผักหวานพี่น้อง
ผักอย่างนี้ลุง
ฮะ
นี่ครับใบใหญ่ๆนี่อยู่บ้านลุงห้องผักอย่างนี้ครับ งามๆ
คล้ายๆผักกาดหินใหญ่เนาะ
ผักกาดหินใหญ่บ่ครับ
เออ
งามนี่นี่ครับกินกับก้อยกับลาบนี่โอ้แซ่บ
อ๋อ ขั้นส่งบ่คักเลย
คั้นส้มก็ได้แม่นบ่ครับผักเสี้ยนก็มีครับลุง
เนาะ
ผักเสี้ยน
ผักเสียนดิ
เนี่ยผักเสี้ยน ที่เพิ่นเอาไปคั้นส้มผักเสี้ยนนะครับ
นี่วะโอ้นี่พี่น้อง
นี่นะครับ ผักเสี้ยน
ผักเสียนเฮา ผักกาดใหญ่
อันนี้สิเอาไปให้ลุงชิมเบิ่ง
ชิมกับลาบเนาะ
กับลาบกับก้อยครับ สวยงาม
อ่ะไปเข้ามาดิ อยากเห็นแล้วพี่น้องว่าอยากเห็นบ่าวแดงปรุงแจ่วแล้วบัดนี้
ลุงว่า
อ๋อพี่น้องมาดิโอ้ยเนี่ย เป็นสูตรบ่าวแดงพี่น้อง
หั่นใบผักนี่ต้องหั่นยาวๆไว้ครับลุง
นี่
สูตรผมนะครับ
หั่นยาวๆเนาะ
แม่นครับลุงเพราะว่า มันสิไปเปื่อยใส่กันกับแจ่วเบิดครับลุง ผักก็มีผักบัวผักหอมเฮานี่แหละครับ
นี่ครับพี่น้อง
คือจังที่พาพี่พาน้องเพิ่นไปเบิ่งในคลิปนะครับ
เอา ง่ายๆโอ้หอมห่วยๆพี่น้องมาเลย
หอมครับ
นี่ครับ
บีในขมคักเลยนะนี่ครับ
โอ้ ข้าวคั่วก็หอมครับ
หอมครับ
นี่ครับพี่น้องจูให้พี่น้องพอได้ ลิ้มรสครับนี่ เนื้อขาลายบ่น้อง
เนื้อขาลายครับลุง
เนื้อขาลายแล้วก็มี
อันนี้จะเป็นตับอันนี้จะเป็นไข่หลังครับ
มีตับ มีไข่หลัง
อันนี้เสิร์ฟเซิร์ฟซิมเจลครับ
เสิร์ฟเสิร์ฟซิมแก้วน้องวันนี้ เอาฝากพี่ฝากน้องพอได้รสชาติ
โอ้ ล่ะแจ่วครับ
โอ้
ผมมักแจ่วสดเลยครับลุง
แก้วสดบ่น้อง
ครับ คือแบบสดจั่วบรส มาบัดนี้ครับลุงซิมแจ่ว
พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาบัดนี้ซิมมึงดูครับยังไม่ได้ซิมนะนี่แจ่วเนี่ยครับลุงแม่น
ครับเอา มาชิม ว่า เอาน้องลองดู
ลองมือก่อนเนาะให้ผมซิมมือก่อนผมลองไข่หลังนะครับพี่น้อง
ไข่หลังมา โอ้พี่น้อง
คูณสองรถพี่น้อง
คูณสอง
แจ่วก็ยังไม่ได้ซิมถ้าคูณสองเลยครับลุงคือว่ามั่นใจรถนั้นนะครับ แซ่บแน่นอน
เอาลองดู
สุดยอดครับ
ลองดู
ลองแบบ
ลอง นะขออนุญาตพี่น้องนะ ไล่ใส่ตับ คำนู้ เห็นแต่บ่าวแดงมันกินอยู่ในคลิปครับเป็นแสบแห้ง
สุดยอดครับ
อืม
เป็นไงครับ
ผมกำลังอยู่ฮะ
<laughs> มีผักกาดนะครับ ล่างมาใหม่ๆเอาออกจากสวนสดๆนะครับ อะไรครับ งามงามเนื้อครับลุง อืม
เดี๋ยวไปหน่อยนะ หนึ่งสองสามมุม
สองสาม
อืม